ตักให้ทุกคนดูเลยครับ อือหือ พอเอ็นแก้วเด้งๆครับปะโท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 ยังคือยังคือ ต้มไว้นี่ครับทุกคนเกินชั่วโมงได้กินแน่นอนครับเพราะว่ามันต้มมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับป้ากันนะครับครัวเมืองรถม้าครับทุกคนนี่ครับ ปีใหม่ครับสองห้าหกแปดครับเปิดมาด้วยเมนูนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับซื้อเอ็นแก้วมานี่ครับหนึ่งกิโลครับทุกคน เดี๋ยวผมจะต้มแซบเอ็นแก้วครับเพื่อนๆนี่หันก็โอ้โธ่ เหมาะยังเหมาะมาหู้ว่ามันเปื่อยหรือยังเพื่อนๆดู แต่เดี๋ยวไปหั่นเป็นชิ้นกันครับ ดู โอ้ เหมาะเหมาะเดี๋ยวไปต้ม หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ไปต้มครับผมนี่กกเป็ดก้อมๆกันครับเอ็นแก้วครับเอ็นแก้วงัวครับทุกคนต้มแซบเอ็นแก้วมาเหมาะกำนี่ครับทุกคน โทษโทษยังคือยังคือเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน นี่ครับ กินคนเดียวได้ไหมครับกกตีนโมอีเลยนี่ ชิ้นใหญ่ๆครับกินเองครับผม ไปซื้อเปิดนี้ได้น้อยเดียวนะครับทุกคนนี่กินคนเดียวโอ้น่าจะเปื่อยแล้วครับพอเอามีดซับลงไปนี่ หูเลยอะ ไม่ต้องออกแหงกดนะครับเดี๋ยวต้มกำเดียวก็ได้กินแล้วนี่นะบอกเลย เอ็นแก้ววัวครับผมดอก โถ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 เนี่ยของเด็ดของล้ำหัว นี่ครับเครื่องของมันครับทุกคนข่าจะไคร้หอมขาวหอมแดงครับขมิ้นหน่อย แล้วก็ ใบมะกรูด นี่ สามใบใส่เข้าไปครับผม แล้วก็เกลือไปสักหนึ่งช้อนน้อยๆครับ แล้วก็ตามด้วย ทีเด็ดของเฮาครับผมเอ็นแก้วงัวนี่ครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยใส่เข้าไปเลย นี่ นี่ครับน่าจะต้มให้ประมาณเกินชั่วโมงครับน่าจะได้กินแล้วครับเพราะว่ามันน่าจะเปื่อยมาแล้วครับเพราะว่าผมซื้อแบบที่เขาต้มมาเรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่ ต้มแซ่บเอ็นแก้ววัวครับผม นี่ครับทุกคนน้ำก็เริ่มเดือดมาแล้วครับ กลิ่นหอมก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับหอมเครื่องสมุนไพรของเขาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเตาแก๊สดูครับเตานี่แก๊สจะหมดครับเดี๋ยวย้ายแก๊สครับ นี่ครับเริ่มเดือดแล้วครับเพื่อนๆใส่ผงปรุงรสเข้าไป นี่ ซอสปรุงรสเข้าไป นี่ ตักให้ทุกคนดูเลยครับ อื้อหือ พอเอ็นแก้วเด้งๆครับปะทอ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 อย่างคืออย่างคือ ต้มไว้นี่ครับทุกคนเกินชั่วโมงได้กินแน่นอนครับเพราะว่ามันต้มมาแล้ว <laughs> ไปทุกคน ตักใส่ถ้วยดีกว่าครับผม ต้มเอ็นแก้วครับ ต้มแซ่บ ตักใส่ถ้วยเลยครับ เอ็นเด้งเด้งเอ็นเด้งเด้ง เอ็นมันไล่ อุ้ยฮอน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  เดี๋ยวขออนุญาตตักก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ เพิ่มพริกตำลงไปครับผม น้ำปลาครับ พริกขั่วครับเพื่อนๆบีไปเลย แซ่บๆแน่นอนสุดยอด แล้วก็ มะนาวครับ บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวครับผมจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด แซ่บแน่ไม่ต้องกลัวครับเพื่อนๆ ใส่ต้นหอมไปนิดหน่อย แล้วก็นี่ครับ โหระพาครับกะเพราครับ ใส่เข้าไปครับผม เด็ดแน่นอน โอ้ยต้มแซบต้มแซบครับ พอเอ็นแก้วเอ็นแก้วเด้งเด้ง ทอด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  นี่ทุกคน ต้มแซบครับผม กับข้าวหุงฮ้อนๆครับ กำแรกนี่ขอแบบ เอ็นล้วนๆกันเลย น้ำมันราด แล้วก็เอ็นมันก็เปื่อยนะครับเพื่อนๆ อืม อืมเหมาะ น้ำจะนะเพื่อนๆนี่พริก มากินข้าวแลงด้วยกันครับ ต้มแซบเอ็นแก้วหัวครับ ดอก กะเพราโหระพา ไล่ไล่ไล่ อากาศบ้านเฮามันเริ่มหนาวแล้วครับตั้งเหนือครับเฮาต้องกินอะไรอย่างที่มันอุ่นๆครับต้มแซบนะครับอุ่นเหมาะ อือหือ อืม อืม รสน้ำ น้ำซุปก็หลายเด้อขอบอก อืม ดอก เอ็นแก้วครับ กับพริกนี่ เหมาะขนาดเปื้อนๆเหย กะเพราโหระพาเพิ่มความเผ็ดร้อน กับข้าวหุงอุ่นๆต้มอุ่นๆกับอากาศเย็นๆเข้ากันได้ดีขนาด อืม อืมอืม โอ้เผ็ดละ <laughs> นี่ครับ สุดยอดเพื่อนๆล้ำแต่หนาขอบอกครับผม ต้มแซบเอ็นแก้วหัวครับ จะได้ก็ฝากทุกคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับต้มแซบเอ็นแก้ววัวครับผมแล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดกระดิ่งกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับแล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับขอบคุณครับ